วันนี้วันที่14มิถุนายน2568เป็นครั้งที่45ค้าพเจ้านางพิชยาพรทณศน,นระพันธ์ขอถวายเสียงสวดสรตยายพระสุภปรีดัมมบนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในขลับพยัญชนะในโทสถ์อย่างตอง่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่งบทกราบพระรัตนตาัยอรหังสัมมาสัมพุทธ佛พกว่าพุทธังปะกวนตังปะวาเทมิสวาขาโตภวตาธรรมโมธรรมังนามามิสุปฏิปันโนภวาโตสาวะสังโคสังฆนามามิสองบทบูชาพะไพิณพินาตอรหังสัมมาสัมพุทธสุจีดังปะเรณิพุโตพุเนหิธระมาโนธานิปารามิหิจัติสติเจอาวชีวังอรหังพุทธังธรรมังสังฆสารณะคโตภูเชมิลัตานตายัง ธรมบังจารามิโสธีนาสามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตตาขัจฉันตุเทวตาสาัทธรมบางมูนีราชาสัตสุนันโตสักขามโมกกระทังสาเคการเมจรูเปกดิสิขาลัตะเตจันตาริเควิมาเนทีเปละเถจะคาเมตารุวะนาคเนเกหาวัตุมาหิตเกเตพุงมาจายันตุเทวาชราทาราวิสเมยักขะคันทับพนาคาตินทันตาสันติเก ยังมุนิวะสันังสาธุเมสุนันตุธรรมะสวนสกาโดยยัมพทันตาธรรมะสวนสกาโดยยัมพทันตาธรรมะสวนสกาโดยยัมพทันตาสี่บทสวดปุกพัพพักขณะมการนมโมตัสสะโพกโตราโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัโมตัสสะโพกโตราโตสัมมาสัมพุทธัสสะนัโมตัสสะโพกโตราโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตสระนาขณะปาทั พูดทางสารนังกาฉามิธทำมังสารนังกาฉามิสังฆังสารนังกาฉามิตุติยัมปีพุทธังสารนังกาฉามิตุติยัมปีทำมังสารนังกาฉามิตุติยัมปีสังฆังสารนังกาฉามิตติยัมปีพุทธังสารนังกาฉามิตติยัมปีทำมังสารนังกาฉามิตติยัมปีสังฆังสารนังกาฉามิหกบทสวดสัจจะกิริยาคาถา นาทิเมสานังอัญญพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัฒเญนะโสทิเมโหนตูสัพพธานาทิเมสานังอัญญพุทธธมโอมเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัฒเญนะโสทิเมโหนตูสัพพธานาทิเมสานังอัญญสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัฒเญนะโสทิเมโหนตูสัพพธาเจบทสวดติรัตนะปนาคัมาขถาพุทธังนะเมตนะพูตตาสรีดาจิตตังทำมังนะเม รัตนภูตาวิสุทธิสารังสังฆนเมรัตนภูตาสุสีลาสิจิเอตังนเมติรัตนติรัตนังรัตนตาียาวะหังสัมมาสโมสาริตาวิวัตุวิเศษสูตังอัญโยยายาุตตาคุณารโยคณะเขาวัพพวตตังอาสมิตายามพิปิตาเทวยถาตินทันเตเอกังวินาตติตติตะื เลนะสัมมาสัมภาเวนะโลกเกกะทาจิตจัจิเลนะจะปาตุกูตังคัมพีระยานะวิสายาังอาีิตชุตถวิสัทถังวินยุหิปฏิตตะ,ะเนหิวิชัญญาลูปังโลกัมหิเกจิกะทาจุปาร,รับพานิยังเกสันจิจุตุวิทยังคุณกายะตายะนะเม เยวะชนาตายาสุวิสุตัมปิสมุปปัสตังมนสัสสุทธปะปัสสะทัธาทานังกุญญาติกานะมะสมุตตมะกุณะภูมังทุกขปัโมุจนะมุขะสรารนังคาตานังปูชาละเหสุปรมังอภิปูชนเลยังนิพพานัจจิกริยายุปานิสยะถังสัมมากิเตสาะมาราโส ธานาสิทธิยาจาาสาธูหิบอัทะกุสเรหุปะเะสนณวนิยังปาเนหิจาปีสนา,านังคามณียะเมวาตาสมาหิตังตีละตานางสารนังคตัมหะ <c oughs> ลาตินาทิวังคณะเนสุสา นามาสมานาปูเชมาจปาปีสสตังสุปัสสนะจิตตาตัฏฐานุปาริจริยาสัทราตาจกบุญเยนะตัฏฐาสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสัทปีสุวัติหนตุโยเจทธรรมวินยมหิปะมาณาููตภูโตโลขุตราพิสมโยนิตยโตสุโภชทังตัสโศปนิสยยะ จาย,ยะอัตมปิโหนตุวัตถุตเตเยตเเยปริจิตโตสุปัสสาทกาโรแปนมกาสิทิคาถาโยจักคุมโม,มหามาลาปาระกาศโถสาวมังว่าพุทโศสุกโตวิมุตโตมาราสปาสาวินิโมจัตยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังเสรสา,ามามิโลกาสานาทัจาวินายากัดจาเตตันเตชะสาเตชยะสิทโหหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมียนตุธรรมโมใชโชโยวิยาตสาสัถุทเสสีโลกาสาวิสุชิมังคังนิยานิโกธ,ธรรมทัลสสะทารีสาตาวโห สันติกะโรสุจินโนธรรมังวรันตังสิรศาสนมามิโมหะปราทางอุปาสันตังทาหัางตันเตชะสาเตชยะสิทธิโหนตุสัพพันตรลายาจะวินาสเมนตุสัทธมะเสนาสุขตานุโคโยโลกาสาปาปูปากิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยสะโกจะสวาขาตาตัมบังวิจิตังกะโรติสังคังวรันตังสืธสานมามิ พุทธานุพุทธังสมศสีละจิติตันเตชะสเตชยสิทธิโหนตูสัพพันตรายาจวินาสเมนตุก้าบทสวดนโมกันทกะคาถานะโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาสามเหสิโนนะโมอุตมะธรรมัสสะสวาขาตัดเสวะเตนิธานะโมมหาสังคสาปิวิสุทธสีละจจจิโนนะโมโอมาตายา รัธรรตธสารจรณะตยสสะสาธุกังนะโมโอมะกาติสันตัสะตัสสาวัตถุตะยสัสป,ปินะโมกาลามปาเวนะวิสันตุุปัถวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพปทานะโมกาลสาเตเชนาวิจิมหิโหมิเตสวาสิบบส่วนมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมายังพระกวาตาเกสุวิหารติกปีละวัชุสมิงมหาวณนีมหาตาพิกุสักเคนัสัจิงปัจมาเตหิพิกุสัเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจาโลกาทาตูหิเทวสะเทวตาเยพุเยนะสันนิปติทิตาโนติพระกวันตังทัศนายะพิกุสักขจะ ข้าโกจตุนนางสุทวาสกายิกานางเทวานางเอตาราโคสิอะทังโขภคะวาสเกสุวิหารติกาปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาปิโกสัเคนสัติงประจเมเตหิปิโกสเตหิสัพเพเหวะละหันเตหิทัสหิจาลุกะทาตูหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปฏิจิตาโหติภคะวันตังทัศนายาภิโกุขันจัก ยันูนามยามปีเตนเยนะภะควาเตนุปะสังกามเยามะอุปะสังกามิตวาภะควันโตสันติเกปะเจกะคาถาภาเสยามาเตียระโคตาเทวตาเสยยาถาปีนามาภะระวาปุริโสสัมมจิตาวาปาหังปะสาเลยะปาสาลิตงวาปาหังสัมิเชยยะเอวะเมวะสุทวาเสสุ เทเวสุอันตาลหิตาภควาโตปุระโตปาตุละหังสุอาดโคเตตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาฉังสุเอกมันตังจิตาโคเอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิบหาสัมยโยปาวันนัสมิงเทวกายาสวาคตาอาคาตัมหะ อิมังธรรมะสมัยยังทักกิตาเยวะอปาราจิตังมันสังคันติอาตะโกอปาลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทางอาพาสิตาตาลาปิคโวสมาทห่างสุจิตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาราชีวะเนตานิคาเหตวาอินธาริยานิ ลักขติพาจิตาติอะทะโกอัปปาราเทวตาปะกะวะโตสันติเกอิมังคาทาังอาาสิเฉตาวาขีลังเฉตะวาปรีคังอินพขีลังโอหาจามะเมชาเตจารันติสุทาวิบาลาจักกุมตาสุทันตาสูสูนาคาติอะะโกอัปปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาทาังอาาสิ เยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนาเตคามิสันติปปะยาภูมิปหายามนุสังเทหังเทวากายังปริปูเลนสันติติอะโคปะควาปิกุอมันเตสิเยภูเยนาปิกเวทัสสุโลกัาตูสุเทวตาสันนิปฏิทตาโหติตทาตทาคตังอาสนายาปิกุสังขจายเยปิเตปิกเวเหสุง อติตะมัฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสาปิปักขวันตานังเอตัปรมาเยวะเทวตาสันิปติทิตาเหสุเสยยาถาปีไมหังเอตาละหิเยปิเตปิเขเวภาวิสันติอนาคาตะมัถานังอรหันโตสัมมาสัมพุทาเซสาปิปักขวันตานังเอตัปรมายเยวะเทวตาสันิปติทิตาภา,า, e า,าวิสันตินตนนตสมมสเสเยยาถาปีไมหังเอตาละหิ อาจิคิสามิปิกเวเทวากายานังนามานิกิตติสามิปิขเวเทวากายานังนามานิเทศิสามิปิขเวเทวากายานังนามานิตังสุนาทาสทาุกังมนานิกะโลทัพภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิพพกุสภควันโตปจัสโสสุภควาอตาละทโวโจะ สิโลกามานุษยกัสสามิยะัาภูม,มาตาัสสิตาเยติตามคิดคำพรรังปาิทธิตาสมาหิต,ตาปุถุสีหาวะสัลลีนาโลมาหังพีสามพูนโนโทาตามานาสาสุทธาวิปสัสสนามามานาวิลาพินโยปัจจะสเต ยตวาวเนกัป <chat> e ีลวัทเวตโตอมันตายตัสธาสาวเกศาสนีละเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชานาทาภิกขโวเตจะตัมปะมกะรุงสุตวาพุทธะศาศาสนาเตสัมปาตุละหุยาหังยานังอมนุสานะทัสนังอเปเกเตสมัตทักขุงสตะมัทักขุงสหัสสั สหัสสังาธาสันตลิง uh huh. สาตังเอเกสหัสสานังอมนุสสา uh huh. นามัสทะสุง uh huh. อัปเปเกนันตามักชกคุงอิติสาสัพพาพุทธะอหุงตันจ่าสัพพัธธงอภิญญายะอวกิตาวานะจักขุมาตาโต,าตาอามันตายสาิสัทธาสาวเกสาสนีละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานะาทภิกขโวเยโวหังกิตายิสามิก uh huh. ีลาหิ อนุปุพผโสสัตตสหัสสายวายขาภูมิกาปีลาวัทวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัสิโนโมทามานาภิกามุภิกขนางสมิติงวะนางชัสหัสายเขมวตายขานานตาวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัสิโนโมทามานาภิกามุภิกขนางสมิติงวะนางภิกุ ขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหสายะขานานาตะวันนิโนอิจิวันโตสุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมธามานาอภิการมุภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสลาสหสหสายาขานานาตะวันนิโนอิจิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมธามานาอภิการมุภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายาขานานาตวานีโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยาจาสีโนโมทามานาปิกามุปิขุนางสมิติงวานังปุพิโรราชาคาโกเวภุลัสนิเวสานางปิโยนังสตะสหสังยาขานางปายุรุปาสติภุพิโรราชาคาโกโสปาคะสมิติงวานังปุริมาจัติสังราชาทาตาลโถ ประสาสติขนันธพานาชิปตปฏิบหาราชายาสสิโสปุลตาปิตัสภะฮาโวอิธามานามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทามานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวะนังทักินาจติสังราชาวิลุณโหตประสาสติกุมพันนาอัชิตปฏิมหาราชายาสสิโสปุลตาปิตัสภะหาโวอินธามานามหาภดา อิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกรรมุงพิคุนังสมิติงวะนังปัจิมาจะทิสังราชาวิลุปโคปัสสสตินาคานังอาทิปติมหาราชายัสสสิโสภุณาปิตัสสะคาหโวินทามานามหาภราอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกรรมุงพิคุนังสมิติงวะนังอุตาราจะทิสังราชากุเวโรตัสสสติอยากขานังอาิปติ มหาราชายาสัตวสีโสภุณาปิตาสัพะฮาโวอิทธามานามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัตว์สิโนโมธามานาอภิกรรมุภิกุนังสมิติงวันังปุริมาทิสังท้าตาลโธทักคเนนะวิลุหะโกปชิเมนะวิลุปะโกกุเวโรอุตตลังทิสังจัตตาโรเตมมหาราชามสมันตาจัจุโลทิสาทันทะลมานาทัสุก วเนกาปิลาวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคกวัจจานิกาสัทามายากูเกนดูเวเกนดูวิภูจะวิภูโตสหะจันทนกามาเศโษฐจะกินนุมันโดนี้มันดุจะปปานาโทปามาโยจะเทวสูโตจะมาตาลิจิตาเสโนจะคันทพโนโรราชาชโนสโพอาคูปจาศิขา อาคูปจัจจสิโคเจวัตูสุริยาวัชสาเอเตจันเยจลาชาโนคันนภาสหรา,าชุพีโมโทมานาพิจามุพิกูนังสมิตติงวันังอาทาคูณภาษานาคาเวสาลาสหัตตชกากมพารสะตาลาอาคูปายาคาสหายาติปิยามุนาทาตตาลาถาจะอาคูนาคายาสสิโน เอราวันโนมหานาโคศปาคาสมีติงวะนังเยนาคาลาเชสหัสสาหารันติจิพาติชาปะกีวิสุทธาจักคูเวหายาสาเตวนานัมัะปัตตาจิตตาจุปันาอิติเตสะนามังอภยันตาทานาคาลาชานามาสีสุปันโนสุปันนาโตโเขมา มากาสีปุทธโธสัญหาหีวาจาหิอุปาวาหาเลยันตานาคาสุปันนาสาราะมากังสุพุทธังชิตาวาชิระหัตเธนะสม,มุทังอสุราสิตาภาตาโลภา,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 าวาสะวเสเตอิทิมัโตยาสสินมก,กาลากัญชามหาพิสมาสุรา,านาเวคาสาเวปาจิตติสุจิตตจิตติจัก ปหาลาโธนะมูจีสหาสาตาสาตะาสาตาันจาาปริปูตตานังสัพเพเวโรจมานาาสันหิิตวาริริงเสนางลาหุพัดทามปุกปุปากข้ามุงสมัยโยธานีานานทันเตปิขุนังสมิติงวะนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตถา,าข้ามุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจายาสาสา สหเมตากา mm ุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทัสเสตทาสสตถายาสัพเพนานาตาวานิโนอิติมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมธามานาปิกามูปิกูนางสมิติงวานังเวนทูจัเทวสาฮารีจาสัมาจัตุเวยามาจันทสูปนิสาเทวาจันทามาคุปุระกิตา สุริยะสุปานิสาเทวาสุริยมาคุปุรากิตานักขติยานิปุระกิตาวาคูวันทะวราหากาวาสูนาวาสโวเสโทสะโกปาคาสปุรินทะโธทาเสเดทาสัทธากายาสเพนานาตาวานิโ,นโดอิทิมันโตสุติมันโตว,นวันนวันโตยาสาัสีโนโมทามานาภิการมุงพิกูนังสมิติงวังอาทาโคสหภูเทวาชะละมคิ สิกขาริวะอรินทกาจะรโรชาจะอุมมาปุกพานิพาสีโนวรุณาสหธรรมมาจะอาจุตาจะอานิชกาสุเรยาลูจิลาอาคูวาคูวะสวะเนสิโนทาเสตทาสทากายาสัพเพนานตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัตสิโนโมธามานาพิกามูพิกุังสมิติมวนา